กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เราสมัครสมานเป็นครอบครัวเดียวกัน
วันพุธที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายอภิญญา สุจริตตานันท์ อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการกฎหมายแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ ครั้งที่ สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมส.นิคมจันทรวิทูล ชั้น ห้า กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โดยมีนางสาวรัตน์เกล้า ชวลิต ผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ เป็นกรรมการและเลขานุการ และมีอนุกรรมการฝ่ายนายจ้าง ฝ่ายลูกจ้าง และฝ่ายรัฐ เข้าร่วมประชุม ผ่านระบบออนไลน์ เพื่อพิจารณาเกี่ยวกับการปรับปรุงประกาศคณะกรรมการแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ เรื่องมาตรฐานขั้นต่ำของสภาพการจ้างในรัฐวิสาหกิจ โดยที่ประชุมมีมติสรุปได้ดังนี้ หนึ่ง กรณีการลาเพื่อคลอดบุตร เห็นชอบให้ลูกจ้างซึ่งเป็นหญิงมีครรภ์ มีสิทธิ์ลาเพื่อคลอดบุตร โดยได้รับค่าจ้างเท่าเวลาที่ลาตามอัตราที่ได้รับอยู่ แต่ไม่เกิน เก้าสิบแปด วัน สอง กรณีการจ่ายเงินเพื่อตอบแทนความชอบในการทำงานให้ครอบคลุมลูกจ้างที่เสียชีวิตก่อนเกษียณอายุ และการกำหนดวันหยุดพิเศษตามมติคณะรัฐมนตรีเป็นวันหยุดตามกฎหมาย ที่ประชุมมอบหมายฝ่ายเลขานุการ ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับแนวทางการให้ความช่วยเหลือลูกจ้างที่เสียชีวิตก่อนเกษียณอายุและการจัดวันหยุดพิเศษตามมติคณะรัฐมนตรีของรัฐวิสาหกิจที่เป็นสถาบันการเงิน รวมทั้งผลกระทบจากการที่รัฐวิสาหกิจไม่ได้จัดวันหยุดดังกล่าวให้แก่ลูกจ้าง ทั้งนี้ฝ่ายเลขานุการจะได้ดำเนินการตามที่ประชุมมอบหมาย แล้วนำเสนอข้อมูลต่อคณะอนุกรรมการในการประชุมครั้งต่อไปสำนักแรงงานสัมพันธ์เป็นองค์กรหลักในการสร้างแรงงานสมานฉันท์ยึดมั่นหลักสุจริตใจ
กสล คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน
ประชาชน